ก็ในส่วนของกองทัพบกนะครับก็ยังคงปฏิบัติการในการปกป้องอธิปไตยนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่เราถูกฝ่ายกัมพูชา ยึด มาได้ก่อนนะครับปัจจุบันเราก็พยายามที่จะกลับเข้าไปควบคุมพื้นที่คืนนะครับรวมถึงที่พบว่ายังคงมีการโจมตีเข้ามาเรานะครับยืนยันว่าเราจำเป็นต้องโจมตีกลับเพื่อยับยั้ง ป้องกันตนเองจากการโจมตีเข้ามาเหล่านั้นนะครับเดี๋ยวขอเชิญภาพแผนที่เข้ามาครับ อันนี้ก็เป็นภาพ บริเวณเนินสามห้าศูนย์นะครับมาให้ดูก่อนที่จะขึ้นภาพแผนที่นะครับอันนี้เป็นบรรยากาศ เรียกว่าเมื่อเช้านี้เลยนะครับคู่กับปราสาทตาควาย นะครับยืนยันว่าสามารถ ควบคุมพื้นที่ ปราสาทตาควายและเนินสามห้าศูนย์ได้เรียบร้อยครับ ขอภาพแผนที่ครับ ในภาพรวมนะครับจะเห็นได้ว่า ปัจจุบันนะครับพื้นที่ที่แสดงด้วยจุดสีเขียวกับเหลืองนะครับจะเพิ่มมากขึ้นแล้วสีแดงค่อยๆลดน้อยลงไปนะครับบ่งชี้ว่าอะไรครับบ่งชี้ว่าภาพรวมสถานการณ์นะครับ เราควบคุมพื้นที่ได้และก็ยังคงควบคุมสถาปนาแนวได้ต่อนะครับ พื้นที่ในการปะทะที่เรียกว่าเป็นการรบแตกหักน้อยลงนะครับสำหรับพื้นที่ที่ควบคุมได้แล้วนะครับได้แก่ช่องอานม้าครับซัมแต่ บริเวณ ช่องจอมช่องระยีนะครับช่องเปลือนะครับ พื้นที่ช่องคนาแล้วก็ล่าสุดนะครับ ปราสาทตาควายและก็เนินสามห้าศูนย์นะครับ ในส่วนของพื้นที่ที่ยังคง ได้รับรายงานว่ามีการปะทะกันอยู่ก็จะมีบริเวณ ห้วยตามาเลียนะครับอาจจะเป็นความพยายามของทหารกัมพูชาที่ยังคง เข้าโจมตีในจุดดังกล่าวอยู่นะครับ มาดูในส่วนของพื้นที่ ด้านจังหวัดสระแก้วของกองทัพภาคที่หนึ่งกันบ้างนะครับจะเห็นได้ว่ายังคงมีจุดสีส้มในสามพื้นที่อยู่นะครับได้แก่บริเวณบ้านของแผงบ้านหนองย่าแก้วและบ้านหนองจานนะครับจุดสีส้มหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าพื้นที่ปัจจุบันนี้เราสามารถควบคุมได้บางส่วนนะครับยังไม่ทั้งหมด ก็ยืนยันอีกครั้งนะครับพื้นที่ที่เราบอกว่าควบคุมนั้นเป็นพื้นที่ในเขตไทยทั้งนั้นนะครับและทำไม เราถึงยังไม่สามารถที่จะควบคุมทั้งสามจุดตรงนี้ได้นะครับต้องขอเรียนข้อเท็จจริงว่า ภูมิประเทศ ในพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นพื้นที่ราบนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว การที่จะรุกคืบเข้าไปต้องใช้ความรอบคอบนะครับเนื่องจากทางฝ่ายกัมพูชานั้นมีอาวุธยิงสนับสนุนแล้วก็แน่นอนนะครับเรื่องของทุ่นระเบิดที่ยังคงมีการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเราต้องใช้ความรอบคอบแล้วก็ ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามเราไม่ละทิ้งความพยายามในพื้นที่ดังกล่าวแน่นอนครับ
ขอบคุณครับพันเอกวิชานะครับก็ชัดเจนในเรื่องของการปฏิบัติการ